สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กับผมเนี่ยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Rolling Thunder อันนี้เป็นเกมใน Roblox นะครับ ทำโดยสตูดิโอชื่อว่า Springing Point Studio เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยครับ เอาละก่อนที่เราจะไปลงสนามรบนะครับ เราก็ต้องเลือกเวรคู่ใจกันก่อน เอาละครับแค่เข้าเกมมาผมก็ได้ยินเสียงประหลาดทำให้ผมโคตรหลอน และผมก็เพิ่งรู้ว่า เดี๋ยวนี่มันมีอีเวนต์ซอมบี้ด้วยเหรอ ไม่น่าไม่น่าเชื่อ ซึ่งมันทำให้ผมเกือบกรี๊ดเลยครับ แต่ผมไม่ได้ใส่มานะ คุณผู้ชมเชื่อผมนะครับ ใครเจอแบบผมอ่ะ ก็ต้องก็ต้องตกใจกันบ้างแหละครับ อยู่ดีๆเกิดปุ๊บโดนดักปุ๊บอะไรเงี้ยครับ โอ้โห เกือบผมเกือบเอาชีวิตไม่รอด นั่นไง ตายแล้ว แล้วพอตอนผมลงมาผมก็คิดว่าเพื่อนผมจัดการเคลียร์ให้แล้ว แต่ไม่ใช่เลย เพื่อนผมหายไปไหนไม่รู้ ซึ่งฉากเมื่อกี้ผมก็ตกใจมากในระดับหนึ่งเลยนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้ใส่มาเหมือนกัน หลังจากที่ผมวิ่งหนีผีมาได้พักหนึ่งผมก็เห็นกระท่อมหลังหนึ่งผมเลยมีความคิดที่ว่าผมอาจจะเข้าไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อหลบได้นะ แต่ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันเป็นความคิดที่โง่มาก ผมพูดตามตรงนะ แม่งโคตรโง่ ผมเข้าปุ๊บเกือบตายโดนซอมบี้กินโต๊ะในบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ดันวิ่งไม่ทันเพื่อนนะครับ ผมก็เลยตายคา red zone ไปเลยนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสหาอาวุธใหม่ด้วย โดยอาวุธที่ผมเลือกก็จะมีชื่อว่า เอ็ม สิบหก นะครับ แล้วเพื่อนๆเชื่อไหมครับ ผมก็ดันไปซนฮะ ฆ่าตัวตายเฉย ดูนะฮะ เรียบร้อย ฉากนี้เป็นฉากที่ผมจะวิ่งตามเพื่อน เพื่อจะไปดูว่าศัตรูมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าผมหามันไม่เจอเลยครับทุกคน ถ้าทุกคนเห็นแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะ มันหายากมากเลย แถมบางทีแบบผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่อะไร เรา เราเห็นศัตรูมันวาร์ปได้นะฮะ ผมถามจริงๆนะ ว่าบอทกับผู้เล่นในเกมนี้นี่เขาเป็นหุ่นเหล็กกันเหรอครับ ผมยิงไปเป็นแม็กบางทีเขาเพิ่งตาย ใช่ครับ ผมเพิ่งพูดไปแบบผมก็ตายเลยครับ ตอนเนี้ยผมเริ่มคิดได้ว่าผมมี point อยู่เท่านี้ ผมควรที่จะซื้ออาวุธใหม่ได้แล้ว ผมจึงได้ลงไปเล่นต่อเพื่อฟาร์ม point ต่อ ซึ่งตาเนี่ยผมบอกเลย ผมจะไม่ยอมตายโง่ๆครั้งที่แล้วอีก แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหม ใครจะไปคิดว่าไอ้เกมพันเนี่ยจะกินเวลาผมได้เกือบ ชั่วโมงเลยนะฮะ ถึงแม้ในคลิปมันจะเห็นผมตัดออกไปเยอะอย่างเงี้ย แต่มันผมเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะครับ ความจริงเนื้อหาส่วนใหญ่ในคลิปก็จะเป็นฉากที่ผมไปบู๊มันๆอย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม คุณผู้ชมเชื่อไหมฮะ ไอ้ปืน เอ็ม โฟร์ นี่มันยิงมันจริงๆนะ ผมแบบเล่นตั้งนานก็ใช้แต่ เอ็ม โฟร์ เพราะอะไรเหรอ เพราะผมไม่ตายไงล่ะ แล้วผมบอกเลยนะ ผมหาพวกทหารของฝ่ายศัตรูไม่ค่อยเจอเลย ไม่รู้ทำไมเพราะผมตาถั่วเองหรือเปล่านะ แต่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ผมก็ยิงมันแทบไม่โดน บางทีก็หาไม่เจอเนี่ย บางทีมันเป็นเพราะมันวาร์ปหรือเปล่าฮะ มันเลยผมยิงไม่โดน บางทีผมต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วแบบยิงหัวมันอย่างเงี้ยฮะ แล้วบางทีมันก็ไม่ตายด้วยนะ แล้วบางทีผมจะตายเองเนี่ย อย่างครั้งนี้เออเรียบร้อยครับ ไอ้บ้าเอ้ย แต่ตอนเนี้ยผมมี ผมมากลับมาพร้อมกับพอยต์ฮะ นี้ผมจะลงไปซื้อ ผมจะเอาปืนใหม่ไปยิงพวกมันแทนฮะ คุณผู้ชมรู้เลยไหมฮะ ไอ้ปืนชื่อว่า เอช เค ห้าสิบสี่ เลยเนี่ย มันยิงมันมากฮะ แต่มันมีกระสุนเพิ่มขึ้นมานัดเดียว ด้วยความมันผมมันหยุดลงตรงนัดสุดท้ายนี่แหละฮะ เนี่ยมันสามารถฆ่าได้ ผมก็งงว่า เอ็ม โฟร์ มันไม่แรงเหรอ ทำไมไอ้ เอช เค ห้าสิบสี่ มันแรงกว่าแล้วไง มันยิงไม่กี่นัดพวกมันก็ตายแล้วฮะ ถึงแม้มันจะใช้เกือบแม็กเหมือนเดิมอะนะ แต่คุณแต่คุณแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ แต่ผมก็ยังเป็นผมนะฮะ สุดท้ายผมก็แทบจะใช้ เอ็ม โฟร์ มากกว่าไอ้ปืนใหม่ที่ผมซื้อมาอยู่ดี ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะว่าเพราะอะไร คุณผู้ชมรู้เลยไหมครับ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันได้กินเวลาชีวิตผมมากเกินไปละ คงจะต้องถึงเวลาจากลากันแล้วนะฮะ ด้วยการตายอันน่าเศร้าของผมอีกหนึ่งครั้ง เอาล่ะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก่อนไปขอสักทีแล้ววะ
พวกแกเป็นใครเนี่ย ถ้าอยากรู้
ผมชื่อจูเนียร์จากช่อง loliconomicon ครับ แม่งเลยไม่ตรงปกและ บายบายนะครับทุกคน